สวัสดีครับ ผมนายธีรวัฒน์ สุทธินนท์นะฮะ วันนี้จะมาเล่นเพลงลาวจ้อยให้ฟังนะครับผม เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงนะครับ มี 1 นะครับ ขิม 2 ซออู้ 3 ซอด้วงนะฮะ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะนะครับ ประกอบด้วย 1 นะฮะ มีฉิ่ง 2 ฉาบ และ 3 กลองแขกนะครับ เราจะใช้หน้าทับลาวในการเล่นเพลงลาวจ้อยในครั้งนี้ <laughs> จะเป็นอย่างไรนะฮะ ติดตามชมได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ <laughs> เล่นคนเดียวอัดเองด้วย คลิปวิดีโอนี้นะฮะ น่าจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆ ที่เพิ่งฝึกหัดดนตรีไทยในขั้นพื้นฐานนะฮะ เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ได้มีตัวโน้ตบรรยายไว้ด้านล่างของคลิปไปด้วยฮะ ยังไงก็ติดตามชมในคลิปต่อไปนะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้นะฮะ ลาไปก่อนฮะ บ๊ายบาย